สอง
ด
เลย
ศูนย์เจ็ดตัวละแสน
ปาดเจ้าตัวละแสนเลยเจ๊บัว
มัน อืมเพิ่นบอกโตๆมา
โอ้ โอ้ปู
หามาเบิ่ง FC เขาเด้อเดี๋ยวปูน้องหานเอ้ยมาโลดนี่ปูให้
อื
เออ
ม
เออ
ปูน้องหานให้หนึ่งหาศูนย์
อืม
เลขล่างศูนย์เจ็ดปูน้องหานท่านี่มาแล้วนี่เนี่ย
อืม ปู่น้องหานมาแล้วนะครับ
มาแล้ว นะ
เอาละทีนี้
เนี่ยปูน้องหานมาแล้วเนี่ย
เอาบัดนี้ปูน
โอ้
ศูนย์เจ็ดได้อลูกเอ้ยดังๆเก่งๆนี่
อืม
เลขล่างศูนย์เจ็ด
อืม
มันเป็นศูนย์สี่ที่ศูนย์เจ็ดต้องหันออกศูนย์มันออกสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งอันบางนี่มันออกศูนย์เจ็ด
ตัวละแสน
เออตัวละร้อยมันละ
เป็นจั่งใดคือมั่นใจแท้
อืม
มันใจตัว
เอาที่ว่าที่จะเอาตัวละแสนนี่คักเลยบอกตัวนี้
คาก
โอ้บ่ธรรมดา
ปาด
บอกเลย
สองศูนย์เจ็ดตัวละแสน
ปาดจะเอาตัวละแสนเลยเจ๊บัว
มันอืม มันออกที่หัวใจห้อนี่แหม่
เป็นจั่งใดฝันดีบ่เมื่อ
พ่อ อืม
ฝันดี
คืน เอาสัก
มันแดงเกี้ยงครึ่งเข้าไปอาบน้ำมันออกเป็นตัวเลขเฮาเข้ามาเอาอะไรมาเขียนว่าเสียงมาเมื่อคืนมันเลยเข้าดีบัดนี้
เออ
ไลค์กดแชร์เนาะค่ะ
ฝันว่าได้ของในหยังเขาเอามรดกมาให้
โอ
โอ้ฝันว่า
อื้ม
เอามรดกมาให้
อืม เอาเงินเอาทองแบ่งมาให้พร้อม
ปาด
เขียนมาไว้บ้าน โอ้ยหลายทั้งผ้าห่มผ้าเสีย
ค่ะ
ของหยังเงินทองแบ่งให้เบิด
ครับ
เห็นมาเบิด
โอ้ ฝันดีตัวนี้นะเจเนาะ
ฝันดีดีว่ะ
อืม
คือเจ้วอนี่ฝันต่องวดเลย
มัน ต่อหัวจังวะเข้าสู่หัวที่เพิ่นการให้อีก
แต่ต่องวดนี่ฝันจั่งใดค่ะบ่ได้มา
แล้วหัวก็ฝันดีอยู่ฝันนั่นได้ของได้หยังอยู่ ถ้าบ่คืนมันมาไปอาบน้ำผมออกดอกตัวเก่งๆกันนะว่ะแล้วหัวบอกเขาเจ้าไปหนึ่งศูนย์ห้า
ครับ
บอกเขาไปหนึ่งศูนย์ห้าแล้วเขาไปอาบน้ำ
อืม
อาบน้ำไปแล้วพันเห็นเลขอยู่หัวใจเขาเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่หัวใจน่ะเลขเจ็ดได้ศูนย์เจ็ด
เลข
เลขขึ้นอยู่ตัว
เลขอยู่ เลขอยู่ในหัวใจ
อืม
มองก้มดูอย่างนี้บ่ครับ หรือว่า
ว่าศูนย์ใจกับเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วศูนย์เจ็ดมาอั่นมาอั่นเสียงเมื่อคืนเนี่ย
เออ
มันได้ได้ของหลาย
อืม
เลยมาเสียงว่านไปเสียงเมื่อคืนเลยเสียง
ครับ
เสียงกันทักสิซื้อตัวนี้จริงๆวะ
อืม
ตัวเสียงก่อนเขาจะสิซื้อไอ้เสียงมันเหลือเข่าอยู่ไปขึ้น มันเข่าเขาเรามักศูนย์เจ็ดตัวเดียวเนี่ย
โอ
มันเข่าเขามักเขาจะบ่ลงเขาจะบ่ลงทุนหลายตัวเอาตัวเดียวแค่ได้หลายน่ะ
้ ที่ว่าจะให้ถูกเป็นแสนเลย
จ้า
ก็เลยที่มาตัวละแสน
เออ
โอ้
บ่ต้องซื้อหลายตัวซื้อศูนย์เจ็ดตัวเดียวนั่นมันเขาบ่เบิดเงินหลาย
อืม เออ
ที่ที่แรกนี่มาจั่งใดเลขสามตัวบอกที่มาแหน่ค่ะ
ที่เรียกคือว่าสิ
ไอ้ที่บอกเขาไปที่แรกตัวใดก็
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
มาจั่งใดเลขหนึ่งศูนย์ห้า
เนี่ยปูต้องหาเอามาให้ ฝัน
อืม
เอามาให้แต่เป็นเลขสามโตว
เอาเขียนเขียนใส่มือบ่หรือเขียนไว้
เขียนไว้เพิ่นเอามาให้ฝันว่า
เพิ่นเอามาให้แบบใด
นอนอยู่ฝันว่าเพิ่นมาบอกหนึ่งศูนย์
มาซิมใส่หูเลยบ่
จ้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
มาบอก
อืม
บัดเฮาไปไปอาบน้ำผันมาเลขออกโตเฮาศูนย์เจ็ดนี่นะแล้วมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่
เลขขึ้นที่ตัวเจ๊วอเลยศูนย์เจ็ด
จ้า เออ เอาเขาเอาเอาแท้เขาแดงครึ่งอยู่เอามันแม่นนี่นะมันเลยออกศูนย์เจ็ดอยู่นะ
เอา
โอ
เปิดเสียอาบ้น้ำกันวัดสูสูมันเป็นเลขศูนย์เจ็ดแล้วศูนย์เจ็ดมาเสี่ยงเมื่อคืนมันฝันได้ของดี
อ่า
มันเสี่ยง
ฝันว่ามีแต่แนวได้อย่างนี้เหรอเจ๊
แต่แล้วได้แต่แล้วได้อันนี้
เขาเขาเอาเงินมาให้หรือว่าไงครับ ที่ว่าแนวได้เนี่ยเจ๊
แนวได้เอาเงินมาให้เขาแบ่งมรดกให้เราคือจั่งเราเลิกจากงานเราบริษัทเรายุบนี่เขาแบ่งมรดกให้เราหั้นนะ
มรดกกี่ล้านเนี่ย
ก็ให้หลายตั่วคือจั่งเราลาออกจากงานได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนออกมาหั้นนะเขาเลยแบ่งให้
อื
โอ้
ม
เราอืออือเราเลยเข็นใส่รถเรามาไว้บ้าน
ฝันว่าได้มรดก
ทั้งเสื้อผ้าทั้งอิหยังทั้งเงินทองเอาแบ่งให้ก้อนเป็นก้อนมาบ้าน
โอ
มาตั้งหลักอยู่เรือนเราหั้นนะ
้
มันหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านี่หนึ่งกับเจ็ดนี่ตัวเดียวกันได้บ่
นั่นล่ะ อืม ก็ได้นั่นแหล้วหนึ่งกับเจ็ดอะ
มันก็ตรงเลขเจ้วอตัวศูนย์เจ็ดเนาะ
ก็จั่งว่ามันตรงเรียกนั่นล่ะ
เออ เจ็ดศูนย์ห้า
อืม
มาฝันย้ำอีกศูนย์เขียนก็ซ้ำตัวเดียวกันเลยเจ้วอ
ก็ส่ำตัวเดียวกันน้องว่าว่าแต่เลขตัวเดียวเด้อนั่นล่ะ เอิ้นล่ะ
อืม
ครับ
อืม
ศูนย์ห้านี่บ่มักบ่
ก็05 05ก็มักอยู่เดะล่ะ
ที่แรกน่ะมักศูนย์ห้าบ่
อืมแยกมัก05เราย้านเป็นเลขล่างว่า0770นี่
อืม
0550นั่นล่ะก็แปลเฮ็ดให้เขาเจ้าแล้ว
กับสิบห้าเนาะคันเราแยกออกมา
เออเออนี่นั่นล่ะเฮ็ดจั่งซั้นเขาเฮ็ดจั่งซั้นหลาย เออ
จั่งซี้เนาะจั่งเข้าใจง่ายนี่
เออ เขาเข้าใจโลด
ว่า
อ
จ้า
บ่หลาย
ืม เอาขายของก่อนขายของก่อนเจ๊ขายของก่อน
ได้แล้วล่ะ มึงกันละก่อน
ให้เจ๊ขายของก่อนนะครับผม
ไป
ลาขายดีมื้อ
นะเจ๊เนาะ
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
นี้ แซ่บมื้อนี้วันอาทิตย์เขาก็ลงมาตัวมื้อนี้วันตลาดนัด
อ
แต่กล้วยแฮ่งสุกืบ่ทันเท่านั้นล่ะ
ม โอ
บ่
้
ขายดีหลายสุกก็บ่ทัน
ครับ มาตามหลายรอบแล้วเจ๊
กล้วยก็เป็นราคาคือหยัง
มื้อนั้นมาเจ้บ่ไปเอาอันบักโม่บ่บ่
เก้ไปเอาโง่เก้ไปพุ่นละ
เห็น
ไปบวงสรวงเฮ็ดดวงเฮ็ดเดียงตามภาษาเจ้ล่ะ
อืม
ดวงเก้บ่เข้าหลายกันไปเฮ็ดดวงตั่ว
เป็นแนวทางเด้ อค่ะโอ้ ไปเฮ็ดดวงมาแม่นกว่า
อืม
อืออืมงั้นก็ก็
เก่า คือคักแท้บัดนี้
ยอมก็ไปเฮ็ดดวงคือกัน
เอาไปเสริมดวงว่ะเจ๊
เสริมดวงบัดนี้ดวงก็เข้ามาหวดก็เข้ามาเต็มตีนแล้วบัดนี้ ไปเฮ็ดดวงก่อน
เอ้าอัน เจ้อ้อมเพิ่นผีเจ้าที่บ่มาบอกบ่
จักว่าเห็นว่าจั่งใด
บ่คันมาบอกอีกบ่ผีเจ้าที่
อืม เจ๊ออมบ่มีบ่บ่ได้มาบอก
บ่มาบอกพอเลยเห็นบ่งวดนี้
บ่ บ่มาบอก บอกแต่เรื่องความรักเพิ่นนั่นล่ะ
อื
อืม
ผู้บ่าวหลายโพด
ม
เอาบัดนี้อันเจ้วอเจ้วอมีเบอร์โทรไป
บ่ค่ะ
บ่ทันมีโทรศัพท์อีกบ่มัน
อ๋อ
บ่
ป๊าด
โทรศัพท์หลายอยู่เจ้แฮ่งบ่มีเฮ็ดให้เจ้แหน่
เฮ็ดจั่งใดใช้บ่เป็นบ่โทรศัพท์
บ่ใช้บ่เป็น
อ
อีเอิ้นก็สิเอาให้อีกสองเคียงใช้บ่เป็นบัก
ืม
บักอันลูกเขยสิซื้อให้ผู้อื่นนี่ล่ะสี่พัน
อื
อืม
ม
ให้อีเอิ้นอีเอิ้นสิเอาเก่าให้พ่อตาบัดนี้สองอันพู้น
เพื่อเพื่อ FC เพิ่นอยาก
จ้า
โทรหาน่ะแหมบ่ได้พ้อกันจักเที่ยเดะเนาะหลายงวดแล้วเนาะเจ้เนาะ
จ้ามา จ้า มันเข้าหัวนี่ก็แค่เอาโทรศัพท์บ่ยากดอก
มีมีอั่นเผื่อมีผู้มาถโทรถามเลขยามแอดมินบ่ได้มาจั่งซี้เนาะ
อืม แม่น
งวดนี้มั่นใจคักแม่นบ่
มั่นใจคักงวดนี้มั่นใจหลาย
มั่นใจตัวไหนเจ๊
มั่นใจ07นั่นล่ะ
ศูนย์เจ็ดนี่ป่ะครับ
ฟาดตัวเดียวนี่
อืม
ที่ว่าเอาไปเสี่ยงฝันว่ามีแต่แนวได้
อืมเอาไปเสี่ยงมันเข้าแหม
ฝันว่าได้มรดก
อืม ได้ดอกได้ของได้เงินได้เป็นก้อนเป็นหยังมาให้
โอ
โอ
เงินก็เอา
้
้
ให้
ครับ
เสื้อผ้าอิหยังเขาขนให้เต็มรถเต็มลาเข็นมา
ได้
อืม
บ้านเรา
อ
ได้คักอยู่เดะเนาะ
ืม
ได้หลายได้ของหลาย
เจ้วอเนาะได้หลาย
เพิ่งได้เมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับเจ๊
เออ เมื่อคืนนี้เราไปเสี่ยงใส่หมอนเราเมื่อคืน
เออ
เสี่ยงหมอนเมื่อคืนอือเพิ่นสิเอามาให้เบิ่งก็ได้ตั่วเราไปเสี่ยงหั้น
โอ
เสี่ยงใส่หมอนล่ะ
้
เราเสี่ยง
เสียงศูนย์เจ็ดตัวเดียวนี่เหรอเจ๊
เออ07ตัวเดียวเราย้านเงินเราเบิดหลาย
ป๊าด
เราเลยเอา
ศูนย์เจ็ดตัวเดียวนะครับ
07 ขอนแขนไปเนี่ย
โอ้ เอา
07แขนกลมอยู่นี่
หันหันมาด้วยเจ๊
หันมาพี่แหน่มันบ่เห็นเนี่ย
นี่ล่ะเราก็เลยไปเสี่ยงมันเลยเข้าดีซะบัดนี้
ยกขึ้นอีกแหน่เจ้
อ
เอ้า
โอื้
เนี่ย
ม
บักคักบักเจ๋งๆเลย
อืม
เจ๋งๆนะเจ๊เนาะ
นี่
เจ๋งๆเด้อย่าปู่เอ้ยให้ลูกดัง ๆ เด้ออย่าให้เสียชื่อเสียง
เอียงมาทางพี่นะเจ้เออ
อย่าให้เสียชื่อเสียงเด้อย่าปู่เอ้ยบัดนี้07แม่นๆออกโลด
ไปไปผูกดวง ไปเฮ็ดดวงมาเสริมดวงอยู่ไสไปอยู่เสริมอยู่ไกลบ่ค่ะ
จ้าพู้นล่ะ ไปเสริมพู้นล่ะวัดสิริพรพู้นล่ะ
โอ
โอ
ก็เคยไปปล่
้
้หม้อง
อยนกปล่อยปลาพู้นล่ะงวดนี้ก็
เจ้วอไปปล่อยนกปล่อยปลา
งวดนี้ถือก็สิไปอีกคือเก่า
อื
มีหม้องไปอยู่
ม สิไปมีหม้องอีก
อื้อ ก็สิไปอยู่
ค่ะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องสอบจั่งตามบ่มักกะผ่าน
ยอมก็ไปเฮ็ดของผู้เก่าอยู่ มักก็ผ่านบอกเพิ่นมักก็เอา
ลูกสาวนี่บ่บ่เอ่ยเรื่องเลขจักเที่ยบ่ผู้เจ้าที่เพิ่นให้แม่นๆน่ะ
อือ บ่ เจ้าสาวบ่อยากเล่นแล้ว เจ้าสาวบ่ได้สนใจเรื่องเลขเรื่องเบอร์แล้ว
อื
เจ้าสาวบ่มักเจ๊เก้
ม แนวทางของเจ้วอนะครับ เป็นเลขความฝันของเจเนาะ ครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาหาเจ๊นะครับ เพื่อมาขอแนวทางนะฮะก็หลุดกันมานานแล้วนะครับเนาะไม่แน่อาจงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับเผื่อเผื่อฟุกเผื่อความฝันของเจ๊จะแม่นนะครับ ผมเอายังไงคนที่ติดตามเจ๊วอก็สามารถแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ ผมถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ